สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้ก็ มาดู <coughs> ฝนฟ้ากันหน่อยเนาะนะครับ ในโหมดของ มือถือนะครับปกติผมทำในโหมดของ PC เนาะวันนี้ทำในโหมดของมือถือนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะจาก windy.com นะครับ เริ่มอันดับแรกเราไปที่ กรมอุตุกันก่อนดีกว่านะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับ กรมอุตุโอ้ไม่ใช้อยู่งั้นเราใช้พิมพ์เอาครับ เนื่องจากไม่ผมใช้อยู่เนาะนะครับ กรมอุตุอ่ะไปกันเลยนะครับ ว่ากรมอุตุเขาบอกอะไรไว้บ้างนะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับ อากาศเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ เป็นกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าการเริ่มต้นของฤดูฝนของประเทศไทยนะครับ ขณะใช้แอปอนุญาตครั้งนี้ขณะใช้แอปนะครับ สิทธิ์จากคุณไม่ได้ขณะครั้งนี้ลองอีกครั้งอ่ะ ลองใช้ตำแหน่งอุปกรณ์ของคุณอนุญาต เข้าชมอ่ะผมลืมเปิด ก็ใช้อยู่นะแต่ว่าพอ ในแอปมันไม่ได้เนาะเอายกเลิกแล้วกันนะครับ <coughs> เขาบอกว่าในช่วง การเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยนะปี 2568 ประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูฝน และเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เนื่องจาก บริเวณประเทศไทยตอนบนสภาพอากาศมีฝนตกชุกหนาแน่นครอบคลุมพื้นที่มากกว่า60%นะครับ และต่อเนื่อง 3 วันขึ้นไปนี่ประกอบกับลมชั้นบน ที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับสูงประมาณ 1.5 กิโลเมตร ได้เปลี่ยนทิศ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะพัด นำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนลมชั้นบนที่ระดับความสูงประมาณ 10 กิโลเมตรได้เปลี่ยนทิศ เป็นลมฝ่ายตะวันออกซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้อันนี้นะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นเนาะนะครับยอมรับคุกกี้เขานิดนึงเพราะว่าเรา ใช้ของกรมอุตุอยู่นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคมอันนี้เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของ ติดตามข้อมูลสภาพอากาศนะครับ ถ้าดูในส่วนของแอปจะเป็น พยากรณ์อากาศนะครับเป็น 7 วันข้างหน้านะครับ ตอนนี้ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับ คาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ 20 ถึง 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ ภาคฝั่งตะวันตกเนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมนะครับ ประเทศไทยจะมีฝน เพิ่มขึ้นเพิ่มพี่น้องครับ แสดงว่าเข้าหน้าฝนเต็มที่แล้วเนาะนะครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 พฤษภาคม ร่องมรสุมจะพัดผ่านประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน สำหรับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลัง แรงขึ้น โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ ที่ผมกำลัง อ่านในข้อมูลของกรมอุตุอยู่นี้ก็ฝนกำลังตกนะครับ ก็จะได้ยินเสียงฝนไปด้วยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวัง อันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม อีกทั้ง ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขัง ในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงนะครับ สำหรับชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคาดหมายรายภาคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ Windy นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคมาขึ้น นะครับ เข้าสู่ Windy นะครับ ในโหมดของ นะครับฝนฟ้านะครับ เมื่อกี้ผมไปดู ในส่วนของ พายุโซนร้อนไม่มีเนาะไม่มีนะครับช่วงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝนฟ้า เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่โหมดไหน นะครับ อันนี้ฝนฟ้าไหมนี่นะครับ ไม่น่าใช่ไหมพี่น้อง ลองดูเนาะนะครับลองเดินดูทางดูโอ้ยังน่าจะเป็นแค่ ลมอะไรเนาะเอาเวลาปกติตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาของวันอังคารที่ 20 นะครับ โหมดที่เราจะดูในวันนี้ก็คือเรื่องของ ฝนฟ้านะครับเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งพอดีผมไม่ค่อยได้ดูในส่วนของ โมบายเนาะในส่วนของมือถือเท่าไหร่ดูแต่ในคอมนะครับ PC นะครับไอ้ตัวนี้ก็เลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับความชื้น ปัจจุบันลมกรรโชกวิสัยทัศน์คลื่นเมฆเมฆต่ำพายุสายฟ้าคลื่นเมฆติดฝนอุณหภูมิโอ้นี่ไงฝนและฟ้าผ่านะครับโอเคมา ขณะนี้นะครับ เด็กตื่นแล้วนะครับขณะนี้วันอังคารที่ 20 เนาะ 16 นาฬิกานะครับผมยืน ไปที่ 18 19โอ้มันเดินเร็วจังพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะครับมันเร็ว 16 17 18 นะครับ ตอนนี้ถ้าดูจากภาพรวมนะครับ 16 17 18 ก็ฝนก็มีอยู่ทั่วไปนะแต่ก็จะเปยออกในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่เปยออกแล้วนะครับในโซนอุ้ยเดินทางเร็วนะครับขอโทษนะครับมันเร็วไปนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตขับขยับเองแล้วกันนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับ ในช่วงกลางคืน ในช่วงประมาณสัก ช่วงเที่ยงคืนเนาะเริ่มเปยออกในทั่วทุกภูมิภาคนะครับของคืนที่ 20 นะครับ ก็ตี 2เริ่มเข้ามามีอยู่ในส่วนของภาคเหนือเนาะโซนนี้นะครับแถวพิโลก นะครับใต้เชียงใหม่ลงมาแล้วก็ค่อนมาทาง ภาคอีสานเนาะแต่ว่าดูจากทิศทางลมเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่าในช่วงตี 2ตี 3นะครับมันจะมาไหมพี่น้องครับ ตี 4ตี 5มีการเคลื่อนไหวเนาะนะครับเนื่องจากว่า มันอาจจะไม่ได้อัปเดตทุกชั่วโมงเนาะเนื่องจาก ผมไม่ได้ใช้พรีเมียมเนาะ ตัวนี้เห็นไหมครับมันเดินทางจาก ภาคเหนือนะครับจากเชียงใหม่ลงมาที่พิษณุโลกนะก็จะแล้วก็จะเข้ามาเขตภาคอีสานตอนบนแต่ว่าผมไม่รู้จะเข้าช่วงไหนเนาะนะครับส่วนภาคใต้ก็บางๆอยู่เนาะส่วนภาค ตะวันออก พ่อดูนี้ก่อนนะลูกแป๊บนึง ครับ
ตั้งแต่หนู เจ็บแต่หนูหายเจ็บ
ให้เฉยเลยใช่ไหม โอเคครับเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวพ่ออ่านอันนี้แป๊บนึงนะครับ ไปกินน้ำก่อนไหมลูกดิ โอเคในภาคตะวันออกเนาะนะครับ ในส่วนติดกับทะเลอ่าวไทยเนาะจะเป็นช่วง จังหวัด จันทบุรีระยองก็จะมีในช่วงตี 5ของคืนวันพุธที่21นะครับ โอเคตามนี้นะครับแล้วเราดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปที่6โมงเช้าแล้วก็9นาฬิกาครับเริ่มนะครับเริ่มเปยออกก็จริงแต่ว่าก็ยังมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ในภาคเหนือ ประมาณ 10-20% มาภาคอีสาน ตอน บนแถวแถวท่าแขกนะครับแล้วก็ตอนล่างแถวแถวอุบลก็จะครึ้มนิดหนึ่งส่วนภาคตะวันออก ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ที่ระยองจันทบุรีมีโอกาสเกิดฝนเนาะส่วนภาคใต้ก็ บางๆนะไม่เห็นอะไรนะ ตามที่ ดูในส่วนนี้นะครับวันพุธที่21 11นาฬิกานะครับฝนจะไปทางทิศไหนครับทางอุบลราชธานีเนาะอีสานตอนล่าง ส่วน ภาคเหนือก็จะมีเชียงรายเชียงใหม่ที่มีโอกาสเกิดฝนได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก 20-30% ของภาคเหนือเนาะ ส่วนภาคอีสานก็จะเป็นอีสานตอนล่างประมาณสัก ทางภาคอีสานก็ประมาณ 50% นะครับแต่ว่าอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ว่าไงลูก เชิญเลยค่ะเอา กระโถนหรือจะเข้าห้องน้ำ
หนูเข้าห้องน้ำเอง
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปเปิดไฟนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เปิดก็ได้เหรอ เชิญค่ะ
มือหนูก็ไม่กลัว
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อรออยู่นี่นะ ครับตรงนี้ประมาณ ช่วงนี้นะครับ ประมาณเที่ยงของวันพุธที่21แล้วก็บ่าย 2หรือบ่าย 15 นาฬิกาของวันพุธที่21อยู่ที่แถวแถวนี้ครับพี่น้องครับภาคเหนือก็จะ ภาคเหนือตอนบนเนาะเชียงรายก็จะนิดนึงนะไม่เท่าไหร่นะครับ ภาคใต้โอ้ภาคใต้น่าจะเยอะนะพี่น้องครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยะลานะครับ น่าจะตกหนักมากเลยนะครับส่วน นครศรีธรรมราชประปายนะชุมพรนิดนึงนะครับแถวแถวกรุงเทพก็ไปเปยอยู่ในช่วง 15 นาฬิกาของวันพุธที่21นะครับ ส่วนภาคอีสานก็จะเป็นที่ขอนแก่นเอาพี่น้องครับมาแล้วครับโซนแอดมินอยู่นะครับ ขอนแก่นอุดรธานีบ้านธาตุเลยนะครับขึ้นมาเฉียงมาทางสกลนคร หนองคายนิดนึงเนาะนะครับจะเป็นอีสานตอนบนแต่ตอนล่างก็มีนะนครราชสีมาอุบลราชธานีนะครับแสดงว่าภาคอีสานก็ในช่วง 15 นาฬิกาของวันพุธที่21ก็ 50% 60% ของพื้นที่เลยนะครับต่อที่ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาเริ่มเปยออกนะครับทั่วทุกภูมิภาคนะเห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยเริ่มเปยออกแล้วนะครับแต่ไปหนักโน่นอยู่แถวๆเมียนมานะครับแถวๆ เวียดนามเนาะโซนนี้เนาะแถวแถวยาจางพนมเปญของกัมพูเดียเนาะแล้วก็แถวแถวเมียนมาย่างกุ้งเนปิดอประมาณนั้นในช่วง 18 นาฬิกาวันพุธที่ 21 นะครับต่อกันเลยครับ 19 นาฬิกา 20 21 นะครับเปยออกแล้วแต่ว่าจะมีฝนบางส่วนเข้ามาในช่วงภาคเหนือตอนบนนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้นี่อยู่แถวแถว เมียนมามีฝนก็จะเข้าที่เชียงใหม่และภาคตะวันตกเนาะประมาณนั้นพี่น้องครับ ถ้าดูตาม กราฟิกเนาะ5 ทุ่มเที่ยงคืนใช่ไหมครับขยับมาแล้วเริ่มเข้าสู่ประเทศไทยในช่วง วันพุธที่ 21 5 ทุ่ม ที่ภาคเหนือตอนบนก็จะมีเชียงรายเชียงใหม่ ตอนล่างก็จะมีพิษณุโลกซึ่งน่าจะวิ่งมาแถวแถว เขาเรียกว่าชุมแพเนาะเลยแล้วก็เข้าขอนแก่นอุดรแล้วดูว่าจะเข้ากี่ทุ่มเอ้ยกี่โมงนะพี่น้องเราดูกันนะครับ <coughs> ข้ามวันมาสู่วันพฤหัสที่ 22 ครับ
จะพูดเล่นกับห้องรับแขกหมด หรือว่าเธอจะมีห้องรับแขกเลย
ใช่ไหมลูก
ใช่เหมือนเลย
โอเคค่ะ
หรือว่าจะเป็นห้องรับแขก
โอเคได้โอเคเดี๋ยวพ่อ
หนูไปนอนต่อ
ได้เดี๋ยวพ่อไปเล่นด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ว่าหนูตื่น
ตื่นจริงๆหรือว่าตื่นปลอมๆโอเคเดี๋ยวพ่อไปดูค่ะเดี๋ยวพ่อไปปลุก ตอนนี้ตี 3ของคืนวันพฤหัสที่ 22นะครับ ต่อกันเลยนะครับไปกันเลยนะครับ ตี 4 6 โมงเช้าฝนที่เข้ามาเนาะจากที่เราเห็นนะครับมันจะเคลื่อนจากภาคตะวันเฉียงภาคเหนือเนาะลงมาที่ภาคอีสานก็จะออกมาทางเนี่ยภาคอีสานที่ติดกับส่วนของสปป.ลาวก็จะเป็นทางหนองคายสกลนครมุกดาหารลงมาที่อุบลราชธานีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมา ติดกับฝั่ง ริมโขงครับเป็นส่วนใหญ่ในวันพฤหัสที่ 22 ตอน 6 โมงเช้าเนาะส่วนภาคอื่นก็ยังดูภาพรวมแล้วไม่มีอะไรนะครับ 7 โมง
ถ้าอยากเอามาไว้ตรงนี้ทำไม
9 โมง
เอามาวางไว้ตรงนี้
<coughs> เอาลงไหมลูก เอาลงให้ 1 2 3
แล้วกล่องก็พังเรื่อย
ใช่ไหมลูกโอเคโอเค นะครับ ตอนนี้วันพฤหัสที่ 22เวลา 9 นาฬิกานะครับ คลิปนี้อาจจะฉุกละหุกนิดนึงนะครับทั้งฝนตกทั้งลูกก็ตื่นพอดีอุตส่าห์ว่าจะทำคลิปตอนที่ลูกหลับนะครับ เขาก็ตื่นพอดีนะครับ อันนี้คือความเขาเรียกว่า ของแอดมินเองนะครับเป็นเรื่องของแอดมินเองนะครับเอามาเล่าสู่ฟังนะครับมันพฤหัสที่22 9โมงเนาะนะครับดูนะครับคลื่นไปทางไหนพี่น้องอ้าวเห็นไหมพอเข้าเที่ยงวันพฤหัสที่22เริ่มมาแล้วครับพี่น้องฝนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วก็เริ่มก่อตัวกันแล้วครับพี่น้องครับเข้าทางภาค ตะวัน เข้าทางภาคตะวันตกนะครับที่แถวแถวอุ้งผางเนาะนะครับสวนพึ่งทองผาภูมินะครับแม่สอดนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับภาคใต้มีไหมมีนะก็ประปรายเนาะแต่ช่วงนี้ภาคใต้จะไม่ค่อยเยอะส่วนมากจะมาเข้าทาง ภาคตะวันตกภาคเหนือแล้วก็วิ่งมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามทิศทางลมเนาะตามกระแสลมช่วงนี้นะครับจะประมาณนี้จะวิ่งประมาณนี้นะครับ ในช่วง 16 นาฬิกา ของวันพฤหัสที่ 22นะ17 18เห็นไหมเข้าพื้นที่ประมาณ ทั่วภูมิภาคเนาะอยู่ที่ประมาณสัก 20-30% ของแต่ละพื้นที่มันจะวิ่งนะเป็นฝนวิ่งนะครับจนถึง3ทุ่มของคืนวันที่ 22 วิ่งไปทางภาคอีสานตอนล่างแถวอุบลราชธานีแล้วก็ภาคอีสานตอนบนอยู่แถว อุดรหนองคายเนาะแล้วก็มาอีกทีหนึ่งเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ 23 นะครับเข้าทางท่าขี้เหล็กแล้วก็ทางเวียงจันทร์นะครับเป็นส่วนใหญ่ทาง หนองคายอุดรนะครับสกลนครแล้วก็อ้อมเข้ามาที่ขอนแก่นในช่วงตี 3นะพี่น้องครับดูตาม ทิศทางของเมฆฝนที่คลุมพื้นที่อยู่เนาะนะครับแอดมินดูไปคร่าวๆนะแล้วก็โครงทรงตัวอยู่ในส่วนของเวียงจันทร์นะครับโซนของหนองคายอุดรธานีแล้วก็สกลนครมุกดาหารค่อนลงมาทางอุบลราชธานีนะครับ รวมถึงขอนแก่นที่แอดมินอยู่นะครับตรงนี้เห็นไหมจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือฝนฟ้าจะอยู่ประมาณนี้ส่วนภาคใต้ก็จะเข้าทางนี้ครับ ทางฝั่งทิศตะวันตกเนาะทาง ภูเก็ตทางอะไรเนี้ยนะครับดูประมาณนี้นะครับแอดมินจะเน้นไปทางภาคเหนือภาคอีสานนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะมาทางนั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ8โมง9โมงเปยออกนะครับพี่น้องครับแต่จะมาค่อนทางอุบลราชธานีในช่วง 10 นาฬิกาแล้วก็เริ่มเข้ามาอีกครั้งในช่วง เที่ยงของวันศุกร์ที่ 23 นะครับเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องครับและเข้าเต็มทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันตกติดกับกรุงเทพมหานครเนาะนะครับแถวๆตรงนี้ก็คือส่วนของสวนผึ้งหัวหินกรุงเทพทองผาภูมินะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยนะครับพอดีเป็นเสียงลูกกำลังเล่นอยู่นะครับตอนนี้เข้ามาทั่วทุกพื้นที่แล้วนะครับ 70-80% ของพื้นที่มีฝนตกแน่นอนในช่วงวันศุกร์ ที่ 23 ช่วง 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเริ่มเข้ามาแล้วครับ16 17 18 นาฬิกายังหนักอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วง 17 18 นาฬิกาอยู่ที่ไหนครับ โคราชพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์นะครับอุ้งผางแม่สอด กำลังจะขึ้นไปทางอุตรดิตถ์และเชียงใหม่ในช่วงเวลา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาเนาะกำลัง วิ่งไปนะครับขึ้นไปทางภาคอีสานตอนบนนะครับพี่น้องแล้วก็กวาดไปตั้งแต่ตอนล่างด้วยนะครับตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษขึ้นไปหมดนะอยู่ในช่วงเวลา 17 18 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเข้าที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ขึ้นไปอุดร 22 23 นาฬิกานะครับผ่านไปทาง ผ่านทั้งทั่วภูมิภาคเนาะไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิเลยชุมแพขอนแก่นอุดรธานี เขาเรียกอะไรหนองคายนะครับสกลนครผ่านหมดนะครับในภาคอีสานแต่คนละช่วงระยะเวลานะครับจนเข้าวันเสาร์ที่24นะครับช่วงตี 1ตี 2ก็เคลื่อนไปทางสปป.ลาวนะครับออกไปเลยนะครับทั้งท่าขี้เหล็กในทางภาค เหนือเนาะส่วนอีสานก็จะออกไปสปป.ลาวแล้วก็เปยออกนิดนึงนะครับในช่วงวันเสาร์ตี 3ตี 4นะครับแล้วอากาศก็เริ่มโปร่งนิดนึงจนถึงตอนเช้าเนาะในช่วง 7-8 โมงนะครับอากาศเริ่มโปร่งละ10 โมงนะครับ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาเริ่มมาแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนในช่วงวันเสาร์ที่24เนาะ 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเริ่มเข้ามาอีกพี่น้องครับทั่วทุกภูมิภาคแอดมินใช้คำนี้แล้วกันเนาะดูจากภาพรวมแล้วกันนะครับ 15 นาฬิกา 16 นาฬิกาเข้าทั่วทุกพื้นที่ <coughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวพ่อกินลูกพ่อพูดอันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อกินให้ขอบคุณครับ thank you
พ่อจะดูเอาทิชชู่ให้เพราะว่ามันสกปรก
เอาทิ้งให้พ่อหน่อยทั้งนั้น
ไม่ถึง
ขอเอาทิชชู่ให้กลัวสกปรกขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ ช่วงวันเสาร์ที่24เนาะ18 นาฬิกาพื้นที่สีแดงอยู่ตรงไหนพี่น้องครับอยู่ตรงนครราชสีมานะครับอยู่ตรง พระนครศรีอยุธยาตรงนครสวรรค์วิเชียรบุรีนะครับสระแก้วนะครับ โอ้ฝนตกแต่ใช้คำว่า ทั่วทุกพื้นที่แล้วกันในช่วงวันเสาร์ที่24เวลา18 20 22นะครับเปิดไปทางภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนเนาะ แถวแถวไหน เลยเวียงจันทร์อุดรบ้านธาตุขอนแก่นโพชัยนะครับที่มุกดาหาร ตรงนี้นะครับตามทิศทางลมนะครับตามนี้เลย นะครับ ซึ่งแต่ละช่วงบ่ายก็จะมาทุกวันเนาะนะครับอันนี้ช่วงเที่ยงคืนก็ยังไม่เว้นนะนี่หนักมากเลยนะ ตี 5เริ่มไปออกก็จริงในช่วงวันที่25นะครับทั่วทุกพื้นที่นะครับเราดูไปคร่าวๆนะครับดูทิศทางลมด้วยนะครับเปลี่ยนทิศแล้วนะครับจาก ตะวันตกไปตะวันออกตอนนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยัง ทิศเหนือนะครับดูทิศทางนะครับในช่วง 11 นาฬิกาพอ 12 นาฬิกาเข้ามาอีกแล้วครับเต็มพื้นที่นะครับมาจากทางอ่าวไทยมาจากทาง เมียนมาเนาะนะครับมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับ13 นาฬิกา 14 นาฬิกานะครับเต็มนะครับใช้คำว่าเต็มทั่วทุกพื้นที่นะครับจะเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ที่ สวนผึ้งทองผาภูมิหัวหินกรุงเทพมหานครในช่วงเวลา 12 นาฬิกา14 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 25เนาะ นะครับส่วนอื่นเต็มนะครับดูนะครับเต็มหมดเลยนะครับ15 16 17 18ก็ยังเต็มทั่วทุกพื้นที่นะครับ19 20 21นะครับอาจจะเปิดออกในช่วงภาคใต้ไปถึง ภาคกลางนะครับตอนบนขึ้นไปทางภาคเหนือและอีสานนะครับในช่วง 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 21 ยังอยู่ในภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับเราดูนิดนึงนะครับก็ 22 นาฬิกาก็เริ่มเปิดออกขึ้นสู่อีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนเนาะในช่วงตี 1ตี 2ตี 3นะครับ ไม่ได้หมดนะครับยังอยู่นะครับยังอยู่ตี 2ตี 3ก็ยังวนกลับมาในส่วนภาคกลางภาค อีสานตอนกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับแต่ตอนนี้น่าจะ สำหรับไม่ใช่ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้พรีเมียมเนาะ Windy Premium ตอนนี้ก็คือน่าจะต้องให้ใช้นะเห็นไหมมันขึ้นว่า Windy Premium แสดงว่าถ้าเลยไปสัก 3-4 วันเราดูแล้วก็จะไม่แม่นแล้วเนาะนะครับจะไม่ค่อยเที่ยงตรงละยังไงค่อยดูอีกทีในวันที่ 25-26 นะครับเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับในช่วง การคาดการณ์อากาศนะครับล่วงหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ